โอ้อยากให้ช่วยเหลือแนว ช่วยเหลือด้าน การเกษตร การเกษตรทำมาหากินแล้วก็ รายจ่ายแต่ละวันนี่ก็จ่ายทุกวัน <laughs> บ่มีรายได้ เงินคนพิการกับคนแก่ก็บ่พอกินน่ะ ค่าน้ำค่าไฟ
โครงการนี้เป็นโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำ ซึ่งเป็นโครงการของบพท.หรือหน่วยบริหารและจัดการทุนทางด้านการพัฒนาในระดับพื้นที่หรือบพท.นะครับร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนเรศวรในช่วงนั้นผมเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวรก็ได้รับผิดชอบโครงการนี้ ในระยะที่1นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนใน 20 จังหวัด คนจนของจังหวัดพิษณุโลกมีทั้งหมด 40,000 กว่าคน ซึ่งเราจำเป็นต้องเอาทั้ง 40,000 คนเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบฐานข้อมูล ซึ่งเราเรียก ข้อมูลตรงนี้ว่า PTAOS ซึ่งเป็นระบบฐานข้อมูลของบพท.ที่สร้างขึ้นมาที่เอาคนจนทั้ง 40,000 กว่าคนเข้าไปอยู่ในฐานข้อมูลตรงนี้ และนำฐานข้อมูลตรงนี้ไปพัฒนาต่างๆนะครับ ในระยะที่1เนี่ยเราปูพรมใน2อำเภอด้วยกันคืออำเภอบางระกำและอำเภอเนินมะปราง อำเภอบางระกำมีประชากร ที่เป็นคนจนอยู่ทั้งหมด 12,000 คน ช่วงนั้นเราก็ต้องสร้างเขาเรียกกันว่า OM ครับ OM ก็คือโมเดลหนึ่งนะครับในการแก้ไขปัญหาความยากจน ในการที่จะประกอบอาชีพ ในการที่จะดูที่ว่าในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาทางกายภาพ ทางสิ่งแวดล้อม ทางที่อยู่อาศัย ทางอาชีพต่างๆขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่พูดในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่มันคงมีมิติหลายๆมิติ เราได้แก้ไขปัญหาความยากจนในระดับหนึ่งขึ้นมา จนกระทั่งครั้งนี้นะครับเป็นระยะที่ 3 จำนวน 3 อำเภอด้วยกันคืออำเภอเมือง และก็อำเภอเนินมะปราง บางระกำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราไปปูพรมขึ้นมา เราจึงทราบว่าคนจำนวนเกือบ 24,000 คนในพื้นที่ที่เราครอบคลุมในปีนี้ในระยะนี้นะครับ เราจะต้องแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดที่สุด เราก็เลยมี OM ทั้งหมด 4 OM ด้วยกัน OM แรกก็คือคลังแรงงาน คลังแรงงานเนี่ยเป็นคลังที่เราสร้างแพลตฟอร์มมาแพลตหนึ่งนะครับ ที่จะเอาคนจนเนี่ยเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มนั้น แล้วก็ให้ผู้จ้างงานสามารถดึงเอาคนจนเนี่ยเข้าไปใช้งานได้เลย เช่นแม่บ้าน เช่นยาม หน่วยรักษาความปลอดภัยต่างๆขึ้นมา ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราสร้าง OM ขึ้นมาทั้งหมด 64 OM ใน 1 ปี มีการพัฒนาอาชีพหลายๆอาชีพนะครับ OM ที่ 2 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เทคโนโลยีเราสร้างเทคโนโลยีในอำเภอต่างๆมา 4-5 เทคโนโลยีที่เราได้ใช้ขึ้นมาเป็นการผลิตภัณฑ์ค่อนข้างใหม่เทคโนโลยีนี้จะนำไปแสดงที่เซ็นทรัลในวันที่ 19 มีนาคมนี้นะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ถูกต้องกับประชากรของพี่น้องประชาชนในความยากจนจริงๆขึ้นมาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ อาหารเป็นสุขนะครับโครงการ OM อาหารเป็นสุขยังมีทั้งหมด 14 โครงการด้วยกันนะครับ 14 โครงการเนี่ยได้สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ๆเป็นจำนวนมากนะครับเช่นเห็ด ผลิตภัณฑ์จากเห็ดผลิตภัณฑ์จากมะม่วงผลิตภัณฑ์จากปลาต่างๆขึ้นมาเนี่ยครับก็มี ผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับโดยที่พี่น้องประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความยากจนขึ้นมาและที่สำคัญก็คือสุดท้ายเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นเรื่องของการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนโดยทีมวิจัยของเรามีตลาดเองนะครับมีตลาดที่ สี่แยกอินโดจีนขึ้นมาก็จะเป็นคลังข้อมูลในเรื่องของโลจิสติกและเป็นเรื่องของ การกระจายสินค้าทั้งในและต่างประเทศครับ คืองานวิจัยครั้งต่อไปนะครับมันจะมีโมเดลอยู่หลายๆโมเดลที่ยังจะต้องทำต่อไปครับหนึ่งในนั้นก็คือว่าเราจะต้องพัฒนาวิสาหกิจชุมชนนะครับเข้ามาสู่ในตลาดของเรานะครับซึ่งเป็นตลาดอินโดจีนเป็นการกระจายสินค้าทั้ง 20 จังหวัดที่เป็นทีมวิจัยของบพท.นะครับที่เอามาให้ขึ้นมาเป็นศูนย์กระจายสินค้าส่งออกทั้งข้างในประเทศและต่างประเทศขึ้นมาอันนี้ก็เป็นงานใหญ่ของจังหวัดพิษณุโลกของเราขึ้นมานะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือจะต้องมีส่วนร่วมระหว่างทีมงานวิจัยมหาวิทยาลัยและก็จังหวัดขึ้นมามีทำงานสอดคล้องกันตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของภูมิภาคใหญ่ๆขึ้นมานะครับที่จะต้องทำงานร่วมกันขึ้นมาแล้วอีกสำคัญก็คือว่าจะต้องมีการพัฒนาในเรื่องของการอาชีพทั้งเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องของการเอาคนที่ด้อยโอกาสเนี่ยเข้ามา ในระบบให้ได้ขึ้นมานะครับทั้งหมดนี้เราก็จะทำงานครั้งต่อไปอีกประมาณ 20,000 กว่าคนนะครับที่จะต้องแก้ไขปัญหาโดยเป้าหมายของเราปี 70 จะต้องคนไทยจะต้อง หมดปัญหาของการยากจนนะครับแต่เนื่องจากว่าการยากจนเนี่ยมันคงจะไม่ใช่มิติของเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่มันคงจะมีหลายๆมิติเราเกิดในเรื่องโอกาสต่างๆขึ้นมานะครับเราก็ไปสร้างอาชีพสร้างผลผลิตต่างๆขึ้นมาในชุมชนรวมทั้งโอกาสที่จะให้คนจนเนี่ยเข้ามาสู่ในระบบต่างๆขึ้นมาก็จำนวนมากครับ วันที่ 19 มีนาคมนี้นะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกของเรานะครับเป็นโครงการที่ถือว่าเป็นโครงการที่เอางานวิจัยเข้าไปสู่ให้กับพี่น้องประชาชนได้ตรงไปตรงมาที่สุดนะครับที่จะทำได้ลองไปดูว่าผลงานวิจัยของทีมมหาวิทยาลัยนเรศวร ร่วมกับพี่น้องประชาชนที่ด้อยโอกาสขึ้นมาแล้ววันนี้เขาได้กู้ขึ้นมาเขาได้กลับขึ้นมาเขามีสิทธิ์ต่างๆในการที่จะดำเนินชีวิตของเขาขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ทั้งวิชาการทั้งภาคความชุมชน ทั้งภาคสังคม ทั้งภาค มนุษยศาสตร์ ทั้งภาคเศรษฐกิจ ทั้งภาคการศึกษาอะไรพวกนี้นะครับ รวมทั้งสาธารณสุขต่างๆขึ้นมา จะไปรวมกันในวันนั้นนะครับ